กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราวันนี้เนี่ยผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมของชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงสุราษฎร์ธานีนะครับได้จัดกิจกรรมปูซาดเลนนั่งรวมพลังลูกผอรอเก้าครั้งที่6ซึ่งชาวนั่งตะลุงในชมรมต่างร่วม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่พระองค์ทรง พระราชกรณียกิจด้านต่างๆอันเป็นประโยชน์แก่พระนิกรชาวไทยตลอด70 ปีโดยเฉพาะพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่พระองค์เสด็จมาสุราษฎร์เนี่ยถึง 17 ครั้งครับก็สร้างความปลื้มปิติให้แก่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและกิจกรรมนั่งลุงที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นพันธุ์พืชกันบ้างเมื่อในช่วงของเดือนธันวาคมปี
อืม
2565 นะครับ
ค่ะ
เรามาพูดคุยกับคุณธนวัฒน์จันหยองนะครับหรือว่านั่งซีโต้ซ้อซีผัดพี่ซีโต้นั่นเองครับสวัสดีครับพี่ซีโต้
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่
ครับสวัสดีครับส
สวัสดีครับ
ะ
วัสดีครับ
ค่ะก็เป็นคนคุ้นเคยใช
วันนี้คุณกันเอง มานั่ง่พูดคุยกันนะครับ
ค่ะ อ่ะมาย้อนเลขกันสักนิด
ก่อนอื่น เล่าถึงที่ไปที่มาของการจัดกิจกรรมสักนิดหนึ่งว่ากิจกรรมปูนั่งปูซาดแหล่นั่งเนี่ยเป็นเหมือนปลื้มบ้างครับ
ค่ะ
ครับคือ ตอนแรกต้องย้อนนิดนึงครับชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงเนี่ย
ค่ะ
เริ่มจัดตั้งเมื่อประมาณปี58 59เนี่ยครับ
อืม
โดยมีผอพันธุ์บันเทิง
อืม
คือผม
ค่ะ
นั่งซีโตนั่งเทพสิ้นพองแก้วนั่งซักเสรีสิ้น
อืม
ก็มาเป็นผอพันธุ์บันเทิงท่านแหละก็มีนั่งตะลุงเยาวชนในสุราษฎร์นะครับรวมกันก่อตั้ง
ค่ะ
อืม
โดยใช้ชื่อว่าชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
นะครับแล้วก็ พอปี59เนี่ยตอนนายหลวงร.9สวรรคต
ค่ะ
นะครับเราก็มาคุยกัน ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรเพื่อเป็นการ รำลึกถึงคุณงามความดี
อืม พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
พระมหากรุณาธิคุณของร.9นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยประกอบกับว่าชมรมเราส่วนใหญ่เวลาเราไปเล่นนั่งเนี่ยครับรูปที่เราปัก บนจอก่อนที่จะ
อืม
เล่นนั่งเนี่ยครับปักตอนจอว่างๆเนี่ยถ้าเป็นนั่งจากวัดอื่นเนี่ยบางทีเขาจะ
ค่ะ
ปักรูปพระอิศวร ปัก
อืม
อืม
รูปที่ พระอินทร์
ค่ะ
อืม
ในวันไว้หน้าจอนะครับแต่ของเรานั่งสุราส่วนใหญ่จะปักรูปในหลวง
อ
อืม
ในหืลวง
ม
รัชกาลที่เก้า
ร .9ครับ
ค่ะ
อืม
ถึงที่นี้เราก็พอมาคิดปนันก็เริ่ม จัดงาน
อ่า
ก็คิดว่าวันไหนดีก็
อืม
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นวันที่4 ธันวา
ค่ะ
ครับ
4 ธันวาเผื่อวันที่5เนี่ยจะเป็นวันได้ตักบาตร
ค่ะ
ครับ
เรานึกถึงวันนั้นที่คุณอะไรเนี่ย
อืม
พอจัดวันที่4สถานที่ที่จัดเราก็นึกถึง
อืม
ศาลา
ศาลา
ที่อยู่ที่หลักเมืองครับ
ที่ศาลหลักเมืองครับ
ศาลาตรงนั้นเนี่ย
จตุรมุขไม่ถึง
จะจุดมุกเป็นศาลาที่
ครับ อืม
ในหลวงร.9เสด็จมาครั้งแรกก็มาอยู่ศาลานั้นนะครับ
อ่า
มาประทับที่ศาลานั้น
ค่ะ
ก็คิดว่าเอาตรงศาลานั้นแหละเราก็จัด
ค่ะ
แล้วก็ได้รับก็คือจัดโดยไม่มีทุนนะครับเราก็ไปขอความร่วมมือ
ครับ อืม
จากหน่วยงานเอกชน หน่วยงานเอกชน ได้ความร่วมมือมาร์กไล่แห้งนะครับไล่ทีแต่ว่าที่เป็นแฟนประจำเราตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีสุดท้ายที่เข้าได้ก็คือ
อืม อืม
โรงพยาบาลทักษิณ
อ๋อ
อืม
นี่ช่วยทุกปีครับแล้วก็
ครับ
มี หมู่บ้านลินทอง
ค่ะ
ครับ
นะครับนี่ก็ช่วยพอหมู่บ้านลินทองก็ปีนี้เป็นเพื่อนกันก็ไปข้อ
อ่าครับ
อ๋อ
นะครับที่เป็นลักๆนะครับแล้วก็เจ้าอินทพัฒน์เป็นมุ่นเวียนกันมา
อืม
ค่ะ
แล้วก็จัดแล้วก็มีความรู้สึกว่า พอตอนจัดวันแรกเนี่ยเราเผลอ มันชมรมเรานั่งผาครับเราก็ต้องการจะเล่น
อืม
นำแบบโบราณมาเล่นคือเล่นตั้งแต่หัวค่ำจนรุ่งเลย
อืม
อืม
จำได้ว่าเราเล่น19ฉากครับ
ค่ะ
โอ้โห
ปีแรกเนี่ย19 ฉาก
ครับ
อืม
เล่นเรื่องเดียวกันนะครับเล่นเรื่องเดียวกัน
ปีแรกนี่คือปี59เลยไหมคะ
ปี 59เลยครับ
19 ฉากเลยครับ
อืม
19ฉากเรื่องเดียวกันไหนนั่งเล่นโรงเดียวกันเครื่องนั่งตังโรงนั่งเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ชายฉากว่าชมรมเล่นบันเทิงแล้วก็เล่นเรื่องเดียวกัน
อืม อ๋อทีนี้ค่ะก่อนที่เกิดกิจกรรมนี้ได้แน่นอนมันต้องเกิดจากการสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
นะครับนั่นแหละ ครับ ครับ
ในความรู้สึกของนายนั่งสี่โตค่ะ
ครับ
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย มีความรู้สึกระดับไหนได้บันปรือคะ
ผมเนี่ยท่านนะครับพอผมเนี่ยตอนนี้อายุ53ปีผมท่านตั้งแต่เห็นข้าว พระราชกรณียกิจ
อืม
ค่ะ
เห็น พระองค์ท่านออกท้องที่จริงๆไปช่วยเหลือประชาชนจริงตั้งแต่พอจำความได้เห็นแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็ถูกปลูกฝัง โดยพ่อก็ดีแม่ก็ดีหรือวันพระบุรุษก็ดีเนี่ยปลูกฝังมาปนัน
ค่ะ
นะครับ พอมาหัดนั่งเนี่ยอาจารย์ซี่ผัดของผมนี่ก็เป็น ผมต้องบอกเป็นนั่งที่ ถ้าภาษาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาเรียก royalist นะ
อืม
ก็คือปลูกฝังเหลืองของการหลักชาติหลักแผ่นดินหลักพระมหากษัตริย์เนี่ยเราก็ทุกเรื่องราวปนี้ไว้เพราะว่าในบทไหว้ครูนะครับบทไหว้ครูนั่งสมัยก่อนเนี่ยถูกนั่งเลย
ค่ะ ค่ะ
จะพอจะจบบทไหว้ครูจะไหว้พระมหากษัตริย์ครับ
อื
อืม
ไหว้พระมหากษัตริย์ไหว้
ม
พระราชวงศ์จักรีแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
อืมครับ
อ่า
ทีนี้มันนั่งที่ผ่านมาเนี่ยเล่นกันเรื่องเดียวทั้งคืนเนี่ยนะครับบทของนั่งนี่เกี่ยวเรื่องอะไรครับเนี่ย
ครับ เป็นเรื่องปีแรกเลยนะครับในปีแรกเลยเนี่ยเราจะแต่งเรื่อง จดหมาย ถึงพระราชา
อื
อ๋อ
ม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระราชกรณียกิจเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อน
อืม
ในหมู่บ้านอยากจนก็เขียนจดหมายให้พระราชา
อืม
คนที่แต่งเนี่ยคือนั่งเบิร์ดฝ่านะครับทั้ง6 ครั้งเนี่ยนั่งเบิร์ดฝ่าดาราสิ้นแต่งเหลืองครับแล้วก็มาประชุม
อืม แต่ งเรื่อง อืม
ว่าห้าความเหมาะสมว่าใครจะรับผิดชอบแต่ละชาติ
อ
แล้วก็ทำคืวามเข้าใจแต่ละชาติว่าแนวทางแต่ละชาติเป็นมันคือโดยนั่งเบิร์ดฝ่าจะเขียนต่างกลอนเขียนต่างเรื่องราวทั้งหมด
ม อืม
ให้นะครับ
อื
อืม
มครับ
เอกลักษณ์เด่นๆเลยค่ะของการแสดงแตกต่างจากการแสดงนั่งลุงทั่วไปที่เขาเชิญกันไปไหนงานจ้างกันไปไหนงานผันปลื้มมั้งอะค่ะ
ครับ อันดับแรกคือ คือไล่นั่งครับอันดับแรกคือตีแตกต่างเลยนี่คือไล่นั่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันดับที่สองก็คือก่อนเริ่มรายการเนี่ยก่อนเริ่มพิธีเนี่ย ก่อนเริ่มเล่นฉากแรกเนี่ยเราจะมีกิจกรรมหลายอย่างเช่นนั่งตะลุง มโนรารำก้อน นะครับเพลงบอกหวาก้อน
อืม ครับ
แล้วก็มีพิธีมอบเกียรติบัตรเล่มเนี่ยแล้วก็มีนักร้องขึ้นร้องโชว์ก้อนเพราะ
อื
อืม
ม
ว่านั่งลุงแต่ละคณะเนี่ยครับมีเครือข่ายมาบางนั่งก็เป็นลูกคูโนรา
อืม
บางนั่งก็เป็น
อืม
เป็นนักร้อง
โนราเองเช่นนั่งนูเพียวนี่ก็ซ่องหิ้งทางโนราทางนั่ง
อืม
อืม
ลุง
ครับ
บางคนก็เป็นนักร้อง
อืม ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยเพราะนั้นเราก็มารวมด้วยช่วยกัน
อืม
บางคนว่าเพลงบอกได้ก็มาเพลงบอกก่อนแล้ว
อืม
อืม
เนี่ยจึงมีกิจกรรม
ครับ
ที่นี่ ข้อสำคัญคือเรื่องทั้งหมดที่19ฉากเนี่ยมันลอยเรีย
ค่ะ
อืม
งเป็นเรื่องเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่าง
ค่ะ
ต่างเล่นอ่า
ขึ้นไปเล่นไปโชว์
อืม
มันลอยเรียงเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
ถึงพอนั่งเนี่ยจะจบ ก็จะบอกว่าฉากต่อไปผมว่านั่งนี้นี่อะไรมีนะครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
อืมนั่นเป็นการหล่อหลอมความสามัคคีที่เกิดขึ้นด้วยกันในคณะ
ครับ ครับ ครับ
ครับใครมามั่งกับปีนี้อืม
ด้วย
ปีนี้เนี่ยครับ มีนั่งจากต่างจังหวัดเข้ามา
ค่ะ
ไล่คณะนะครับที่เป็นลักๆของเราก็มีนั่งเบิร์ดฟาดาราสิ้น นั่งนูเพียวซ่อเถียบสิ้นนั่งเบนซ่อเถียบสิ้นนั่งผ่อนเป็ดซ่อซี่โต
อืม
นะครับ นั่งหลูกไผ่ซ่อซี่โต แล้วก็มี นั่งจากนคร นั่งไข่ปลืมนั่งหนองพีนั่งมอดนุย
อืม
นะครับ มีนั่งจากจังหวัดพัทลุงเป็น ประธานเขาเรียกว่า นายกสมาคมนั่งตะลุงภาคใต้เลยนะ
อืม
อ่
ครับ
อืม
า
อย่างอายุอย่างน้อยชื่อนั่งไก่ฟ้าประกาศสิทธิ์แล้วก็เป็นซ่อจอ
ค่ะ
อืม
ที่พัทลุงด้วย
ที่มารวม
อืม
มารวมครับเราก็เชิญมาเขาก็มา
ค่ะ
อืม
เห็นภาพถึงความสามัคคี
อืม
แล้วก็นั่งจากชุมพรครับ
ครับ
นั่งโดมฟ้า
ค่ะ
นะครับนี่มารวมไล่คณะ
อืม ไม่ใช่เฉพาะ
อืม
ปีนี้ครับปีนี้ 20
สุราษฎร์อืม
อืม
คณะครับมาเล่น
อ
อ๋อื
ม
ครับ
ครับ
ที่นี่มาเลยได้พักของสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะนายนั่งคะว่างนี่เนี่ยเขาผลักดันเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของนั่งตะลุงค่ะก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม
ครับ ครับ
ทำพันปลื้อค่ะในการผลักดันให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนั่งลุงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นยาคมเนี่ยครับนั่งลุงนะแต่ว่า
ค่ะ
ก็
เคลือบ โดยหนำว่านเคลือบด้วยท็อฟฟี่
อ่า อ่
อ่า
แล้วพอหลักกินนั้นมันว่านมันลอยเลยแต่ข้างในดูพอข้าไปข้างในอ้อเป็นมีผลประโยชน์
า ค่ะ
อ่
อ่
มันมีกับร่าง
า
าคมเป็น
กายเหมือนกันครับ
อ่า
ยาอืม
นั่งลุงเนี่ยมันทุกซอดแสกมานานแล้วถูกเหลืองนะครับถูก
ค่ะ
อืม
เหลืองเวลา ส่วนใหญ่เนี่ย ทางการเนี่ยเวลาจะมีอะไรเนี่ยเขาจะเรียกนายนั่งไปประชุม
อ่า
อืม
สมมติว่าเหลืองบุตรสภาก็ที่ใช้แรงเหลืองต่อต้านยาเสพติดก็ดีเนี่ย
อืม
อ่า
เขาจะเรียกนายนั่งไปประชุมเพื่อทำความเข้าใจนายนั่งเขาไม่บอกตรงๆนะครับ
อืม
ไม่บอกตรงๆหรอกว่าพี่น้อง
ซอสแซก
ตนอย่าไปค้ายาบ้านะไม่ดีอะไรเนี่ย
อืมอืม
อืม
เขาก็จะใช้วิธีการแล่ง
ค่ะ
ใช่ครับอืม
ให้ผ่านตัวตลก
ค่ะ
พอถ้าผ่านตัวตลกเนี่ยคนจะเชื่อ
สนใจมากว่าด้วย
อืม
ถ้า ให้ไหนนั่งแล่งผ่านเนี่ยถ้าไหนนั่งไปจับไม้แล่งมันเนี่ยคนไม่เชื่อครับเขาเฉยๆ
ค่ะ
แต่ว่าพอแล่งผ่านตัวตลกแล่งผ่านตัวละครในนั่งตัวลงคนจะเชื่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็อินกับมัน
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
มันจะเกิดการนางอิงด้วยนะโดไอ้ไข่หน่วยวาโด
เ
นั่น
ไอ้เทง
ออ
ปนันครับปนัน
วาอ่า
เอาละครับมาถึงกิจกรรมที่ผ่านมาที่ประสบความสำเร็จนะครับนะกันปรือบ้างครับปีนี้
ครับ ครับ ผมว่ามากับทุกปีคือเป็นอย่างนี้นะครับตั้งแต่ปีแรกที่เราจัดพอจนต้นปีนี้จริงๆมันต้อง7 ครั้งแหละแต่ว่าปีที่แล้วนู้นเนี่ยเราไม่ได้จัดครับเนื่องจากว่าติดโควิด
อืม โควิดเนี่ย
ค่ะ
อืม
แต่ก็บันที่ครั้งที่6เชื่อไหมว่าพอปีหลังๆเนี่ย เราไม่ต้องโฆษณามาเนี่ยคนเขามาคอย
จงอยู่แล้ว
พอคนก็รู้ว่าอ๋อวันที่4บนนี้มาเล่นนั่งกันตรงนี้แล้วปูซาด
อืม ครับ
อ๋อ
เลยนั่งลงมาลังลูกพอรอเก้าแล้ว
ค่ะ
คือผมต้องบอกว่าที่เราชื่อปูซาดเนี่ยพอปีแรกที่เราจัดเนี่ยเราปูซาดจริงๆ
ครับ
อืม
เราใช้โดมเยอะนะครับตั้งเลยครับนั่งลงนั่งตั้งออกจากโดมไปนิดนึงแหละครับปูซาดหลังเลขปรากฏว่าปีนั้นนะฝนตกทั้งปีเลยเหมือนปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกทั้งคืนเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
ต้องลงตรงนั้นนาทีมันเป็นลาปะเนี่ยครับ
อืม
เมื่อจะลงสู้คลองสู้
น้ำเทลงมา
อืม
แม่น้ำจำแน่น้ำก็ที่หนังกันไม่ได้พอปีหลังเราก็ใช้ถือปูซาดแต่ใช้เก้าอี้
อ่า
เก้าอี้
ค่ะ
เหมือนเดิมครับ
ครับ
อื
อืม
ม
แต่ว่าต้องบอกว่า หน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการในสุราษฎร์เนี่ยน่ารัก
ค่ะ
ข้อความร่วมมือเนี่ยไม่ปฏิเสธครับแล้วก็ให้หมาให้ช่วยปีนี้เนี่ยครับเรามีเงินเหลือนะครับหลังจากจัดกิจกรรมแล้วเนี่ยค่าชมรมเนี่ย12,000
อืม
ค่ะ
อืม
ยอดที่เราข้อได้เนี่ย56,000นะครับ
อืม
ยอดข้อสปอนเซอร์นี่ให้คนละ1,000คนละ2,000คนละ
อืมอืม
อืม
3,000ให้5,000แล้วก็มีนะครับ
ค่ะ
อืม
ยอดรวม56,000ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ40,000 40,000 บาทนะครับ
อืม
ค่ะ
เราก็มีเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าน่ารัก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถูกปากส้นให้ความสำคัญ คนจะไปลาดเขาตี 3ตี 4ถือเอาแหวนถ้าคิดจอดรถเครื่องเอาเลย
อืม อ่า
อืม
ทางที่ปีนี้ฝนมันตกกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่า ถ้ามาเราจะเลือนจัดวันอื่นไหมก็ไม่เหลือแล้วครับพอเรา
อืม
ค่ะ
ตั้งเป็นประเด็นเราว่าเราจะจัดวันที่4ธันวา
ค่ะ
อ่า
ครับ
ต้องบอกว่านั่งลุงเนี่ยถ้าพูดถึงผู้ใหญ่เนี่ยให้ความสนใจแน่นอนแต่อย่า
ครับผม
ครับ
ไปห่วงเรื่องเยาวชนคนรุ่นหลังค่ะนายนั่งขาทำมันเปลือยเขากลับมาสนใจศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะนั่งตะลุงของเรา
ครับครับครับ อ๋อตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
เอาไม่ต้องห่วงเลยนะ
ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าพอนี้ครับนั่งโดยเฉพาะสุราษฎร์เนี่ยนะนั่งตะลุงเยาวชนสุราษฎร์เยอะมาก
ค่ะ
อ
นะครับ
อื
ืม
ม
ปีนี้19คณะนี่ผมว่านั่งที่อายุยังไม่ถึง20เล่นเนี่ยประมาณ 7-8 คณะเลยนะ
อืม
อื ม
คือ เยาวชนให้ความสนใจมากเลยก็
ค่ะ
ตอนนี้มันโลกโซเชียลนะครับ
ค่ะ
อืม
เมื่อผมยกตัวอย่างหนองนั่งซักเซรีซินเนี่ยจะเป็นดาวโลกโซเชียลดาว TikTok เนี่ย
ค่ะ
เพลงนั่งซักเนี่ย
อืม
บางเด็กลองได้
อืม
อืม
เช่นเพลงในช่วงที่ว่า ไปลงเรื่องโควิดเดี๋ยวเรียนออนไลน์
ค่ะ
อืม
ให้ตัวตลกลองนะครับเด็กก็ลองตามกันได้ก็คือเล่าเนี่ยเด็กสนใจเพียงแต่ว่ามันไม่ได้สนใจคือ
อ่า
แก่นแท้ก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
ได้สนใจเห็นตัวนี้รู้จักแล้ว
อืม
อืม
ตอนนี้ผมถามว่าเด็กหลุนไหมเนี่ยถ้าถามว่ารู้จักไอ้เต็ดไอ้เต็ดไหมรู้จัก
รู้จักรู้จัก
ไอ้เต็ดคือตัวตลกของ
อืม
เป็นเด็กตัวตลกเป็นตัวตลกตัวไม่ครับเป็นตัวตลกของนั่งหนองเดียว
<laughs> นี่มาไหมนะตัวไหม ค่ะ ค่ะ
ตัว
นั่งไข่หนุ่ยก็มาเล่นแต่ตอนหลังๆเนี่ยนั่งเยาวชนเนี่ยเล่นกันเยอะ
อืม
อ่า
อืม
ไอ้เต็ดเนี่ยเป็นการ ผนวก
ค่ะ
ระหว่าง ไอ้เข่งข้องนั่งเอิบ
ค่ะ
กับไอ้เพลม
อืม
ข้องนั่งพ้วนนะครับมาเป็น
ค่ะ
อืมไอเต็ด
ไอ้เต็ด
อืม
อ่ามาสร้างซีซั่น
เป็นเด็กเด็กเล็กๆเอิร์ดเอิร์ดอะไรแบบนั้นนะ
ค่ะ
นะครับผม
ครับ
อืม
ครับ
วันนี้ได้เยอะเลยนะครับนะสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
รอแล้วครับที่ธันวาคมปี 2566ปูนั่งเลเสื้อที่ศาลหลักเมืองนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับพีซีโต้นะครับ
ค่ะ
ปูซาดในนั่งครับปูซาดในนั่งไม่ใช่ปูนั่งเหล่เสื้อ
ปูซานเลยนั่ง เอานั่งมารองนั่งไม่ได้ปูซานเลยนั่ง
ปูซาดแหล่นั่งกันนะครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ธนวัฒน์จันยองและพี่ซีโต้นะครับนั่งซีโต้สวัสดีผัดขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ